สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารญี่ปุ่นมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือไก่ทอดราดซอสนัมบังค่ะ ซอสนัมบังเนี่ยรสชาติมันจะค่อนข้างออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็เราสามารถหาทานได้ตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วๆไป แต่วันนี้เราจะมาลองทำเองกันดู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำไก่ทอดราดซอสนัมบังกันเลยนะคะวัตถุดิบอาจจะเยอะนิดนึง เรามาดูกันเลย เริ่มด้วยนี่เลย สะโพกไก่ค่ะ เป็นสะโพกที่เลาะกระดูกออกแล้วนะคะ อย่างนี้ อันนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปสำหรับทอดค่ะ แป้งมันค่ะ น้ำมันสำหรับทอดค่ะ น้ำตาลทราย ขิงหั่นแว่นค่ะ อันนี้แนนใช้เป็นขิงแก่นะคะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นค่ะ น้ำส้มสายชูหมักอ่ะ เออ ซอสมะเขือเทศค่ะ มิรินค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือค่ะ เหล้าสาเก แล้วก็โชยุค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกในการทำไก่ทอดราดซอสนัมบังกันเลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำไก่ทอดราดซอสนัมบังกันเลยนะคะ อันนี้แนนนำไก่มา อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่เกลือ หมักเกลือ แล้วก็พริกไทยก่อนเลย แล้วก็ตัวแป้งอันเนี้ย ตัวแป้งทอดกรอบนะคะ แนนเอาไปผสมน้ำให้มันแบบไม่ข้นไม่เหลวจนเกินไป อย่างนี้ อันนี้ ลงไปในไก่เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปคลุก เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้แนนก็ชุบไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำลงไปทอด น้ำมันอันนี้แนนตั้งไว้ก่อนแล้วนะคะ จนร้อนได้ที่ ทีนี้เราก็ใส่ไก่ลงไปทอดกันเลยโอเค เดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ไก่สุกได้ที่กันค่ะค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เหลืองสุกได้ที่แล้วนะคะ สะเด็ดน้ำมันนิดนึง แล้วก็เอาขึ้นพักไว้เลย เดี๋ยวเราจะไปทำตัวซอสนัมบังกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำซอสนัมบังกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย ใส่โชยุลงไปในกระทะ แล้วก็ขิงค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างอะรวม สาเก น้ำส้มสายชู มิรินค่ะ ซอสมะเขือเทศ น้ำตาลทรายค่ะ อย่างนี้คน เดี๋ยวรอมันเดือด แล้วเราค่อยใส่แป้งกัน ตัวแป้งมันอันเนี้ยแนนเอาไปผสมน้ำแล้วนะคะ นี่เราก็คนให้มันละลายแค่นี้เอง เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซอสของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่แป้งเพิ่มความหนืดให้มันนิดนึง เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ สูตรอันเนี้ย เพราะว่าเราจะไม่ได้เอาแบบข้นมาก โอเค ประมาณนี้พอ แค่นี้ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไก่ของเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ให้พอดีคำ นี่ เอ้ย แล้วเราก็ตักใส่จานค่ะ นำมาราดด้วยซอสนัมบังที่เราทำไว้ พยายามอย่าให้มันข้นมากนะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมนิดนึง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ทอดราดซอสนัมบังเป็นอย่างนี้นี่เอง สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ